เอาละครับกันในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการลงดันแดงนะครับ Hard Abyss เนาะเพราะช่วงนี้ดันแดง Hard Abyss เนี่ย บอกเลย กำลังมาแรงครับในเรื่องของทั้งเงินทั้งทางด้านของของที่ได้เยอะเอาไปแลกได้อีกนะครับ มาเรามาดูราคาก่อนเลยครับว่าราคาของ Hard Abyss เนี่ยตอนเนี้ย ราคาเท่าไหร่ครับ บอกเลยนะว่าตอนนี้ช่วงนี้ดันแดงมาแรงกันมากๆเลยครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ วิดันปาร์คหายหมดแล้วนะ ตอนนี้เหลือแต่ซับเบนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีของกล่องใหม่เข้ามานะ ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วแหละ ก็คือกล่องทางด้านของบันอ่า Black Bunny Box ครับผม เป็นทางด้านของกล่องที่สามารถสุ่มชุด Black Bunny ได้นะ อ่ะเราใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยว เปิดให้ดูนะครับ Bunny อ่า Black Bunny นะ นี่ครับ เป็นกล่องที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วตัวนี้ไม่ได้เอาออกจากเกมหรือไม่มีระยะเวลากำหนดนะครับ ของทางด้านของ วันที่จะเอาออกนะครับ ไม่มีนะ อันนี้คือยาวเลย เพราะฉะนั้นดันแดงก็จะได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ะ ซึ่งช่วงนี้เนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่แหละ กล่องตัวนี้นะครับ ที่จะได้ของใช่ไหม เสื้อยังไม่มีให้ขายนะครับ มีแต่เนี่ยดูราคาของถุงมือแล้วรองเท้า ราคาโคตร โคตรดีนะ ถ้าใครเปิดได้นะครับ แต่แต่หน้าไม่ค่อยมีคนอันนี้เท่าไหร่ เหมือนหน้าไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่เออ แต่ว่ามือกับเท้าแล้วก็ทางด้านของเสื้อเนี่ย คือ status ดีครับ เสื้อเนี่ยจะพอๆกับทางด้านของนี่เลย นะครับ เสื้อวันเด็ก แต่ว่าถ้าเสื้อของวันเด็กเนี่ย จะดีกว่าอยู่นิดนึงถ้าเราเอาไปตีอบวกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ตีอบวกเนี่ย ยังไงเสื้อตัว Bunny ตัวใหม่อ่ะมัน status ดีกว่า เพราะมันเป็นทั้งเสื้อและกางเกงนะครับ อ่ะ แล้วก็ถุงมือเนี่ยก็จะประมาณ ถุงมือไก่ ครับ ส่วนทางด้านของรองเท้านะครับ status เนี่ยจะเหมือนเหมือนกับ รองเท้าไก่เลยนะครับ เหมือนที่ผมพูดไว้ในคลิปวิดีโอก่อนเลยนะครับ แต่วันนี้ผมลองส่องแล้ว มีทางด้านของรองเท้าไก่ขายนะครับ เราดู status นี้ให้ดีๆนะครับ เรามาดูรองเท้าไก่นะ แต่ว่าทางด้านของตัวรองเท้าของ Black Bunny เนี่ยผมว่าดีกว่าทุกอย่าง เพราะว่า เอส พี เยอะกว่า แล้วก็สำคัญครับ สเปรย์ def นะครับ ซึ่งคนที่ลงโวเนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องเอาไปใช้งานนะครับ อ่ะเรามาดูครับ เนี่ยมีเท้าไก่ขายนะ เรามาดู status ของเท้าไก่กับเทียบกับ Black Bunny เลยนะครับ นี่ครับ พอๆกันเลยนะ เรียกได้ว่าแบบ คือมันเป็นของที่ดีกว่าทางด้านของ อ่า เออพวกรองเท้าไก่ถุงมือไก่อะมันดีกว่าหมดเลยนะครับแบ็คบันนี่ผมว่าตอนเนี้ย อาจจะ ดีดีเกือบสุดแล้วมั้ง เออทางด้านของอ่ะ ดูดิ เนี่ยแล้วมี Spe Def อ่ะแล้ว เอส พี เยอะกว่า ความแรงเยอะกว่าอันนี้ความแรงเยอะกว่ารองเท้าไก่อีกเลยครับ ผมบอกเลยนะว่า เอาไปตีตัวเนี้ยไม่เสียดายแล้วถ้าสมมุติว่า เราใส่เสื้อ กางเกงเนาะแล้วมันรวมกับถุงมือกับรองเท้าด้วยนะครับผมบอกเลยนะได้อร้อยเพิ่มอีก นะครับเนี่ยสามชิ้นได้ all status ร้อยเพิ่มอีกนะโอ้โห เรียกได้ว่าช่วงนี้เขามาแรงจริงนะแบ็กบันนี่ก็เลยทำให้ทางด้านของพวกเนี่ยครับของแรกเนาะ เนี่ยบายเอ็กนะครับ อ่ะ เนี่ยของพวกเนี้ยราคาขึ้น ไม่หรอกมันราคาลงแล้วเพราะว่าทางด้านของ ไอ้พวกเนี้ย เขาก็ไปลงดันแดงมาแล้วมาขายครับตอนเนี้ย แต่ว่าของที่มันราคาขึ้นเนี่ยก็ตัวพวกไอ้ตัวนี้ยังขึ้นอยู่นะครับ อีลิปนะเออขึ้นมาอีกนะครับ คือไม่ได้บางตัวที่ลงแล้วบางตัวที่ขึ้นตัวนี้จะหายากนะเนาะ พวกอีลิปทั้งหลายนะครับจะมีตั้งแต่สองแสนเลยนะ ถ้าขายได้นะครับ อ่ะเราไปดูวิธีการแลกก่อนแล้วกันเนาะเผื่อใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นี่เลยครับก็จะมาพบกับ เอ็น ซี Potter เนาะ เอ็น พี ซี Potter อยู่ตรงข้างล่างกับทางด้านของ Village นะ ก็จะนี่แหละนะครับเป็นของที่สามารถแลกแต่ถ้าใครสุ่มนะครับผมสุ่มแล้วก็สี่กล่องแล้วนะครับ ก็ได้พวกของ <laughs> ของพวกนี้ทั้งหลายครับของจิปาถะไม่ได้ของหลักๆเลยนะครับ ของหลักๆถ้าใครได้สักชิ้นมาเนี่ยราคาดีแน่นอนยกเว้นหน้าตอนเนี้ย เออก็จะประมาณนี้ครับของทางด้านของแบ็กมันนี่ที่ทำให้ทางด้านของ ดัน hard นะครับราคาขึ้นนะ อ่ะเรามาดูดีกว่าครับดัน hard นอกจากซื้อทางด้านของ คนที่เขา ขายในเกมนะครับเนี่ย เราก็พิมพ์ไป hard ก็ได้มันจะขึ้นมา Hard Abyss นะครับราคาอยู่ที่สองแสนเจ็ดนะอันนี้ก็ ราคาไม่ได้แย่ครับ ราคาก็จะประมาณนี้แหละเพราะว่ามันกดเองอ่ะเอามาดูกดเองนะอันนี้คือราคาซื้อขายในตลาดครับแล้วเรามาดูกดเองนะ กดเองราคาเกือบประมาณ ตกสิบสองบาทเลยนะครับแต่ถ้าเรากดในร้านค้าเนี่ยจะถูกกว่าครับ อ่าเพราะว่ามันจะตกใบละเก้าบาทครับประมาณเก้าบาทเนาะอันนี้แต่ว่าอันเนี้ย ซื้อเองเนี่ยตกใบละสิบสองบาทเลยนะเพราะฉะนั้นซื้อครับซื้อ ที่เขาตั้งขายก็ได้ครับเนี่ยราคาประมาณนี้แหละราคามันก็อ๋อสองแสนเจ็ดสองแสนแปดครับกำไรอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวเด็กไปซื้อก่อนนะ อ่ะมาเดี๋ยวผมทำการลงดัน Hard Abyss ครับผมทางด้านของดัน hard จีนนั่นแหละไป เราลองมาดูครับเดี๋ยวอ่าพูดถึง status ผมก่อนนะครับก็จะเป็นเซตไรเดอร์เหมือนเดิมครับทางด้านของออ่าออยู่ที่ สี่สิบแปด ครับแล้วก็อห้าสิบสามชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของ อ่าทรงผมหนึ่งปีครับแล้วก็ทางด้านของใบหน้าหนึ่งปีครับ อ่ะแล้วก็เสื้อวันเด็กกางเกงวันเด็กครับแล้วก็ถุงมือไก่แล้วก็รองเท้าตกปลานะแล้วก็สามหลักคริสต์มาสนะครับ status เป็นฮิต สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนฉายาก่อนนะครับเพราะว่าดันนี้เน้นฮิตครับผม อ่ะแล้วก็สเปรย์ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด อันนี้เคลียร์ monster นะครับอันนี้ status ผมจะเปลี่ยนนะเป็น สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับเพราะว่า hit hit ค่อนข้างสำคัญนะครับดันนี้ แล้วก็ที่สำคัญอีกขึ้นใหม่ครับก็คือพวกความถึกของตัวละครเรานะครับถ้าบางคนเล่นบางเล่นของติดลบอะแรงดันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันโดน monster ตัวหนึ่งที่มันเป็นมิโลกันอีอะ โหดมากผมบอกเลยไม่แนะนำให้เล่นสายลบ นะครับของติดลบมา <laughs> ไม่แนะนำเลยนะเออแล้วก็ เอช พี ผมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบแปด ครับแล้วก็ เอส พี ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ครับแล้วก็ cri rate อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็ cri damage ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นมาตรฐานในการลงเนาะ เออแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าตายบ่อยๆครับให้เปลี่ยนของหน่อยนะครับให้จากของลบเยอะๆให้มาเป็นของ มีทางด้านของ def หน่อยเนี่ยอันนี้ของผมก็มีบวก def นะอันเนี้ย เออมีของตีบวก def นะถึงจะบวกน้อยก็เถอะนะครับ เออแล้วก็หน้ากากผมมันกัน hit def ด้วยนะครับใครมีสเปรย์ def hit def เนี่ยของของมาใหม่จริง ชุดบันนี่น่ะผมบอกเลยนะมันเป็นเซตใหม่ที่เหมาะกับการลงดัน hard มากๆจริงๆนะครับเพราะมีสเปรย์ def ใช่ไหมล่ะเออลง war ก็ได้ลง hard นี่อ่ะสบายชิลเลยนะครับ เออก็ประมาณนี้แล้วกันปะเดี๋ยวลองดูนะครับ ปะ Hard Abyss ครับผม ที่หลายคนที่แบบ ลงแล้วแบบราคาดีเพราะว่า มันอันนี้เนาะมันได้ของนะครับ ของค่อนข้างดีนะผมบอกเลย คือมันจะมีไอ้พวก อ่าไอ้ ของแรกอ่ะของของใช้แรกอ่ะมันค่อนข้างราคาดีนะ ผมไม่ได้ลงนานแล้ว ผมไม่ได้ลงดันนานแล้วดัน hard ปกติตอนนี้ไปลงแต่เกมครับ กำไรดีนะผมบอกไว้ก่อนนะครับทำของลงดันเนี่ย กำไรดีมากครับเนี่ยของไหมของขนาดของผมไม่ได้ออติดลบนะ ยังโดนแรงเลยครับ เออ แล้วคนที่เขาของติดลบมา ทำของลบ มาลงอ่ะ จะลงลำบากขนาดไหนครับ อันนี้ของผมจะมีสเปรย์ def อยู่นะ hit def อะไรเงี้ยยังโดนโดนตัวนี้ตีแรงนะเอาจะตายจะตายเดี๋ยวนะ อ่าผมไม่ได้ลงนานละจับจุดจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ จริงแต่ก่อนที่ผมมาลงคลิปที่แล้วเดือนที่ก่อนมั้ง ของผมน้อยกว่านี้เอออันนี้ของเยอะแล้วครับ อันนั้นก็ เกือบไม่ผ่านนะครับ ชิลอยู่นะ อันนี้ก็ชิลนะครับ พยายามเคลียร์ monster ให้ได้ครับเนี่ย เราเก็บของที่มันไปแลกได้นะครับ บาร์เอ็กอีลิปอะราคาแพง เออ ถ้าได้มาก็สองแสนอะ คืนค่าบัตรอะ ทำกล่องขายก็ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้ากล่องจริงๆผมว่าราคารวมแล้วขาดทุนนะ ถ้าจะทำกล่องขายนะครับ เพราะว่ากล่องตอนนี้มันอยู่หกแสน ผมผมขอเซตไรเดอร์แล้วกัน เออ จริงวอร์เดสก็ลงได้ครับลงดีเลยแหละ แต่ว่าผมยังไม่ถนัดในการลงครับ ถ้าบัตรราคามันแพงอ่ะ ผม <laughs> มันยังไม่เสี่ยงลงแล้วกันนะ เพราะว่าวอร์เดสผมมันเดิมๆครับ มันยังไม่ได้อันนั้น ยังไม่ได้ทางการตีบวกนะครับ แต่ถ้าใครมีวอร์เดส ระดับรีเจนเนี่ยเออเดิมๆก็น่าจะลงได้ชิวๆนะ อยู่ที่ของเราด้วยแหละครับ ดันเนี่ย อย่างเดียว อย่างอันนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ สเปรย์เยอะอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ เพราะดันนี้มันโหดอยู่ ผมบอกไว้ก่อนนะอันนี้ผมยังเล่นไม่ยังไม่ชินนะครับ เคยแบบลงมา เดือนที่แล้วไม่ได้ลง ไม่ลงนานแล้วมั้ง เออ ไม่ยังไม่ได้ลงคือเนี่ยรู้เลยว่าผมกดกดไม่ชินเห็นปะ ผมไปลงดันเกฟที่ใช้ E เป็นหลักไง พอมาลงดัน hard แล้วมันเลยแบบ ยัง <laughs> ยังต้องลงดู หลายๆอย่างอยู่ ตัวผมเวลาผมไม่ได้แย่นะ ประมาณสองนาทีนี้ก็ไม่แย่ครับ จะมีใครทำได้เร็วกว่านะ หลายคนก็อาจจะทำได้เร็วกว่า นาทีกว่าสองนาที แต่ว่าส่วนใหญ่ผมว่านั่นน่านาทีเท่าๆผมแหละ ถ้าของประมาณนี้นะ วอร์เดสผมยังเล่นไม่ค่อยได้นะครับไอ้ทางด้านของตัวเนี้ย โอ้ แย่กันนะ วิธีครับก็คือดันเข้าไปหามันเลย เคลียร์ตัวนี้ก็ได้ครับ มันน่ารำคาญนะตัวเนี้ย แล้วเราก็ สวนเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ คือดันเลยกด คิว สวนแล้วก็ กด คิว สวนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผมกดผิดนะ เดี๋ยวจะตายละ คิวครับ เวลาก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมรู้สึกว่าเออเวลาไม่ได้แย่ละ เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหมัน ส่วนได้ท่า W เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาจะมาดีแล้วตอนแรก จับจุดไว้ไม่ได้แป๊บนึง ตายก็ได้ครับปึ๊บแล้วก็เดินมา กดคิวสวน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเสียเวลาเลยอะเดี๋ยว เรียบร้อย นาดีครับสามนาที นี่ได้กล่องด้วยเป็นไง สวยงาม ตอนนี้ก็เอาตัวเด็กไปเคลียร์ครับเพราะว่าตัวไอ้ไอ้บอสดันจีที่ยังไม่เข้าในเกมอ่ะผมบอกเลยนะโคตรโหด มันโหดมากนะโหดระดับแบบว่า ผมสู้ยากอ่ะ เออ ฮะสวยแล้วงานงานสวยแล้ว แต่อย่างนี้งานสวยครับบอกเลย ตัวรวมก็งานสวยก็คือแบบไม่น่ารอด ไม่รอดหรอกอย่างเงี้ย รอดยาก <laughs> แนะนำให้ เอาบอสหลักมันก่อนเออ ถ้าอย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้วครับถ้าถ้าจะโดน เนี่ยบางคนซวยโดนนะผม โอ้โห <laughs> ไม่ ไม่ไหวอ่ะ อืม เนี่ยถ้าถ้าโดนวอตจีนลุมอ่ะจะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะแต่ก็จบได้อยู่ เออ อ่ะประมาณนี้ครับ เกือบไม่ได้เกือบไม่ไหวเออ อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับการลงดัน hard จีน ผมบอกเลยนะว่า ก็เป็นดันที่สนุกครับ มันมีแค่ประมาณสี่ stage มั้งสี่ stage ห้า stage ประมาณนี้ครับ แต่บัตรราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ว่าของข้างในอ่ะผมบอกแล้วว่าราคาดีมากเกือบทุกอย่างใช่ไหมเราได้ใบบวก skill มาเห็นไหม ย่อยได้อีก เออ ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ราคาของทางด้านของ ดัน hard เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วครับ หลายคนเริ่มกลับมาลงทางดัน hard ดัน hard ไม่ค่อยมีในตลาดแล้วนะ แต่ก่อน ขายกันแบบไม่ออกกันนะ ตอนเนี้ย ราคา Hard Park Hard Hotel Hard Sub Hard Road ออกหมดครับ เดี๋ยวราคาดีมาก ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ แต่เน้นทำรอบได้ก็ดี เพราะว่าตอนเนี้ย ดัน hard ดันจีนน่าจะเป็นดันที่ stage น้อยที่สุดครับแต่ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่เนาะ แต่ว่าผมว่าเป็นดันที่คุ้มครับ เราก็มาดูนะว่าของพวกเนี้ยดูนะราคาเท่าไหร่นะครับ ของขอบทั้งหลายเนี่ย ดูขอบอย่างไอตัวทางด้านของรีเจนนะครับ และเลเนาะ รีเจนไม่รู้ว่าปรับราคาให้ลงอย่าง เฮ้ยหมื่นเจ็ดอยู่นะครับ แต่ก่อนมันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ แต่เลเนี่ยราคาเลยสี่พันเองนะครับรีเจนอยู่หมื่นกว่า โดยเฉลี่ยแล้ว เดี๋ยวนะผมขอคำนวณรอบก่อนนะครับ เมื่อกี้เราลง ประมาณ ตกน่าจะตกรอบละแสนได้อยู่ปะ คือสี่จอเนี่ยน่าจะตกรอบละแสนไม่รวมของจิปาถะทั้งหลายเนาะ คิดว่าไม่แย่ครับ ถ้าอย่างนั้นรวมๆแล้วก็คงไม่แย่ครับ ได้กำไรอยู่ถ้ายิ่งได้ไอตัว บาเอ็กอีลิปอะยิ่งราคาคืนบัตรเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปครับ อย่าลืมมาลง ดัน hard กันนะ ช่วงนี้กิจกรรม ไม่ใช่เพียงว่ากิจกรรมหรอก ของแรกมาใหม่ค่อนข้างดีเลยนะครับ Black Bunny อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ เจอกันครับ